ไม่มีเสียงอะ <laughs> คุยเรียบร้อยโอเคโอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมมานะ
เดี๋ยวเข้ามาอีกเดี๋ยวเข้ามาอีก
ผมเอาปืนไปเก็บก่อน
อ่า AW1 แลกปืน40กระบอก
<laughs>
เมื่อกี้ให้ไป11 แล้วนะ
เดี๋ยวซิก ให้มา11ครับใช่ครับ
เดี๋ยวเอาซิกไป 11นะแล้วก็เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวก็เอามาอีก
masada ตามไป10ซิกไป10
โอเคครับเออง่ายดี โอ้คุณไม่ได้ถอดแม็กเลยเหรอครับ
ก็ไม่ถอดก็ตามนะครับผมบอกแล้วผมไม่ได้เล่น <laughs> เจอ drop เจอยิงได้ก็เก็บ
เจอดอกมาเก็บใส่เลยใช่ป่ะ
ใช่ยิงได้ก็เก็บบางทีมันก็เจอคนผมกำลังออก safe คนเข้า safe ผมก็ยิงครับยิงได้ผมได้ของก็เก็บ
ดักเซล
ไม่ได้ดักโอ้โหมันเชื่อว่าเรียกว่าแจ็คพอต
<laughs> แนวเดิมแล้ว
6 11โอเคครับ ผมไม่ได้ดัก safe ผมไม่ใช่ดัก safe
เบลเดอร์ดิ
<laughs> ผมอยู่ safe แอร์เนี่ยแหละออกไปเจอคนวิ่งมาก็ซัดกันไปเลย บางทีผมจะเข้า safe ยังโดนเลยบางที
channel เดิมนะครับ
ครับผมเข้าไปแล้วครับ เครื่องผมโหลดนานนิดนึงนะ
ผมก็โหลดนานเหมือนกัน
เข้ามาแล้วครับ
ผมยังกำลังโหลดอยู่เลยเนี่ย
เห็นตัวแล้ว
คอมช้าใช่ไหม
รอหาย protect ก่อนก็ได้ เอายัง
อ๋อมันต้องรอหายหมดครับ
เห็นไม่รู้นะเห็นคนเขาว่ามาผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอายังครับ
ลองกดไปเรื่อยๆดู
แล้วของอะอย่าไปไว้ช่องข้างบนนะช่องแดงกับช่องใช้ของอะไม่งั้นสล็อตมันจะ error
มาครับ ครับ ติด protect อยู่คุณรอแป๊บนึง
อ๋อโอเค เอายัง
มามามา
วางของแล้วเก็บของได้ก็นั่นแหละก็โอเคแหละ หาย protect กด E รับมายังครับ กด E มา
กดแล้วอะมันไม่ขึ้นละ
เอาทำไมไม่ขึ้นวะ
<laughs> โยนก็ได้ครับ
ได้ได้
โยนที่เดียวเลย
ผมออกไปก่อนนะ ต้องวางกระสุนแล้วลองหยิบดูอ่ะหยิบขึ้นก็ protect หายอ่ะ
ครับ อยู่ใน safe นิดเหนื่อยเนาะ
<laughs> มันมองไม่เห็นไงแต่มันปลอดภัยกว่าอยู่ข้างนอก
ใช่ครับ
มันโดนยิงแตกมาไม่คุ้ม
<laughs> ยิงกันใน safe ได้ก็ตายห่า
มันมีจุดดัก safe อยู่แต่เดี๋ยวนี้แก้หมดแล้วมั้ง
ใช่ มันก็เดินออกไปหน้า safe นิดเดียวมันก็ยิงได้แล้วดิ
ใช่มันมีจุดแบบคนรู้อ่ะคนเล่นบ่อยๆรู้มันก็จะ รู้ที่ครับ รอบสุดท้ายนายเอา ปืนเข้ามาด้วยนะ
ครับ เดี๋ยวซิก10ใช่ปะเฮ้ยมาสดา10
อันนี้ผมมาสดา10แล้วก็เดี๋ยวซิกอีก10ก็ครบครับ
โอเคครับ
ผมมาสดาหมดเลย โอเคครับ เข้าเซิร์ฟเดิมนะ
โอเคครับ อีกสองรอบใช่ไหม
รอบนี้แล้วก็อีกทีเป็นซิกรอบนี้เป็นมาสดา อันนี้พูดจริงปกติไม่โยนก่อนไม่อันนี้ <laughs> แลกของใหญ่ผมก็ต้องยอมเสี่ยง
เดลต้ามี M1 ตกป่ะ
ไม่เคยเห็นนะผมไม่เคย drop เลย M1 กับ AW อ่ะมีแต่ไปยิงเขา แล้วก็ เออเขาเรียกว่าแลกมาครับเอา snipe เล็กไปแลก
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะเจอ snipe เล็ก drop ครับ Desert drop Delta SVD ก็ drop บ่อยมาก snipe ยิงเป็ด
SRG อะ VS เนี่ยโคตรเกลียดเลยปืนเกลียดเลย
VS เพื่อนผมก็ได้ VS นะ ไม่ชอบเหรอไม่ชอบเล่นเหรอ
ชอบชอบครับเราอะชอบแต่ถ้าโดนยิงแล้วไม่ชอบ
มัน อ๋อ <laughs> มันซุ่มดีตายเล่นเล่นกลางวันอ่ะอย่าเล่นกลางคืนอ่ะ มันไม่เห็นแสงเลยอะ ลองวางของแล้วหยิบอ่ะ
ผมไม่ได้วางเลยเนี่ยคุณลองเอาโยนปืนมากระบอกหนึ่ง
อ๋อแล้วเดี๋ยวผมอันนี้มา หยิบได้กันนะครับก็เทรดกันได้
ยังไม่ได้เลย
10 กว่า 10นานไหม
ได้แล้วครับ
ครบนะ
ครบครับครบ
โอเคอีกรอบนึง
โอเคครับ งั้นรอบนี้ผมเอาสไนมาด้วยนะ
เอามาเลยครับ
อัด ผัก
ครับ
คุณต้องการชุดพรางสองว่ะ
ผมมาจะปล่อยชุดพรางสอง <laughs> ผมมีอยู่ตัว
อ๋อเหรอมีอยู่ตัวหนึ่งเหรอ
เออเขาหาแรกAW1 ไม่ก็ M1071 ครับอัตรา1 ต่อ 1แล้วก็
อ๋อ
สกาขอเป็น20อัพอะครับเขาบอกมานะผมก็
อาจจะ
มาหาลงให้เขาเหมือนกัน
แรกหนึ่งหนึ่งใช่ป่ะครับ
ใช่ครับถ้าเกิดสไนก็11 ผมว่าอีกหน่อยราคาตกอ่ะ <laughs> เพราะมันมีเฮฟวี่มาไม่ใช่เหรอ
เออ นั่นแหละ
มันก็มองข้ามมันแหละชุดพรางแต่ผมเคยเจอชุดพรางเดินเหยียบหัวมาแล้วอ่ะ
ผมไม่อยากให้มาเลยเนี่ย
แม่งมองไม่เห็นน่ะหัวแคนผมยิงชุดพรางแตกไป
อืม
คือลูกแคนเดินเหยียบหัวไปหมดเลยอะแล้วมันก็ เดินไม่ผ่านเดินไม่ผ่านก็ยิงตรงนั้นเลยครับนอนหมอบชนกันอยู่ ในพงหญ้า border อะ
อ๋อ
มองไม่รู้อ่ะโดดสะพานลงมา
บอ บอลเดอร์เดี๋ยวนี้มันมีคนเล่นอยู่เหรอตอนนั้นผมไปแม่งไม่มีใครเล่นเลยเนี่ย
มีนะ border มีอยู่เต็มนะครับตรงสะพานอ่ะ snipe ก็มีด้วย
เออก็ทุกทีผมไปเล่นกับ LLTK ก็ไปเล่นสะพาน
อ่าฮะ แต่เดี๋ยวนี้คนผมว่าคนกระจายไปทุกที่นะมันผมไปไหนก็เจออ่ะมันประปราย
ใช่ แต่เดี๋ยวนี้สามแยกอะแม่ง ลงทีนึงแม่งสไนเต็มเขาอะ
จริง ลั่นไปหมด เช็คใจนายได้ไหมเนี่ยลองโยนมาให้ผมก่อนได้ไหม
อะไรนะ
กล้าโยน AW ให้ผมก่อนไหมเนี่ย
ไปเก็บเหรอ
เดี๋ยวลองเก็บดูว่าจะเก็บขึ้นป่ะ
ผมถือมาแล้วเนี่ย
อ๋อ
ใส่ระบบเคเลย
ได้ได้ได้ เห็นเขาว่าระบบมันทำ100%แล้วเนี่ยระบบเนี่ย
ใช่ครับ 100%แล้ว
ผมเห็นโพสต์อยู่ แต่ไม่รู้ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็น fast load หรือว่าโหลดธรรมดานะ
อะไรนะ
fast load ตอนโหลดเข้าเกมอะ แบบว่า Windows XP โหลดเร็วอะไรเงี้ยครับแต่ผมเล่น7นะโอเค
มามา เอาเฮีย
เออ ไม่ได้เหรอ
เออไม่ได้
ไหนลองกดผมมาก่อน อ๋อโยนเลยใช่ไหม
มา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 โยนมาครับ
โอเคขอบใจมาก ขอบใจมากขอบใจมาก
ครับครับ
เรียบร้อยครับผมครับ